อืม
อ๋อแตกคอกันแล้วเหรอ
แตกคอกันแล้วอยู่คนละฝั่งแล้วอีกอีกคนนึงก็อยู่กับมา
มันมีตอนไหนดีกันด้วยเหรอ
มา
ไม่มี
มันแตกคอกันมาแต่แล้วอะ
เดี๋ยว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 หมายหมายถึงไม่ได้เป็นตำรวจเหมือนกันแล้ว
อ่า
อ๋อ
ชัดเจนป่ะคะ
อ่าอีกคนนึงก็อยู่เอ่อมาเฟียแล้วอีกคนนึงก็แบบว่า
อืม
กำลังได้ดิบได้ดี
อืม
จะขึ้นเป็นหัวหน้าทีม
อ๋อ
อืม
ส่วนของ ของสารวัตรนนท์กับ
คุณเจนาลี
คือทำเพื่อผู้หญิงจนโดนเด้งอ่ะ
เออคุณ
อย่างนี้เอง
ทำเพื่อจนโดนเด้งนี่ไง
เออจนโดนเด้งเข้ากูอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ผมว่ามันก็น่านะก็นะมันเหมือนชีวิตจริงนะ บางทีเราต้องเพื่อใครคนจนที่สุดนะฮะ
โอ้ย
เหมือนจริงตรงเราทำให้ผู้หญิงหรือเราโดนเด้งนะอ๋อเราทำให้ผู้หญิง
นะ <laughs> เราทำเราต้องทำเพื่อใครสักคนหนึ่งจนถึงที่สุด
อ๋อ
อ่า
ทำให้ชีวิตเรามีความหมายอ่ะคุณหมากคุณ
อืม
เออ
หมากถามถามอันนี้ถามแบบว่าในฐานะเพื่อนนักแสดงคือเราอะเราบู๊เราเหนื่อยทุกฉากแหละแต่ว่า
อะไร ป่ะ
ถ้าในแบบของหมากอะหมากจำได้แบบว่าของหมากตอนหมากถ่ายแบบ sequence ไหนที่แบบแฮกสุดอะไรเงี้ยแบบ
แฮกสุดเหรอ
เออ
โห มัน มันเยอะมากเลยอะ Taew มันเยอะมากเลยอะแล้วก็ทั้ง ทั้งไม่คือมันแหกหมดอะเพราะว่าชุดอะอาทิตย์อาทิตย์ที่ที่ผ่านมาใช่ป่ะเราก็ชุดแบบชุดเต็มเวอร์เป็นหน่วยสวาทเป็นแบบบุกเข้าไปในอีถ้ำอีตึกกอนั่นอะ
ชุดชุด
เออเออที่ชุดดำแบบ
เออชุด
กี่
เออชุดก็
อ่า
กี่ take นะ
แน่นมากนะ ฮะ
กี่ take นะอัน
วันนั้นรอ
one shot one shot อันนั้นกี่
หก take เจ็ด
take
take อะใช้เวลาถ่ายครึ่งวันอะไม่น่าเชื่อครึ่งวันอะ
มันคือ คือมันเป็น one shot อ่ะพอ one shot ปุ๊บผิดตรงไหนก็ต้องเริ่มใหม่
เออไม่แล้ว
แล้วหมากก็ต้องวิ่งขึ้นบันไดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
คุณผู้ชม
บางทีเราก็ไม่ได้ผิดไงไอ้ปืนอะ
ใช่ใช่
ไฟไม่ออก ก็ไฟไม่ออกเอาคาร์ดเอาใหม่
ก็คืออยากจะเขวี้ยงปืนทิ้งแต่ว่าเดี๋ยวพี่น้อยก็จะว่าใช่ไหม
แล้วพี่น้อยพี่น้อยทำไง
เออ
ใช่ใช่ใช่เออแล้วแล้วพี่น้อยว่าไงพอพอไฟไม่ออก
พี่น้อย เปลี่ยนปืนดิโอ้มีหลายกระบอก
เปลี่ยนปืน
เปลี่ยนปืนมีหลายกระบอกอีกปืนนึงแย่กว่าเดิมอีก ขาดอีก รอเล่นพี่น้อยผมรักพี่น้อยนะครับ ไม่เรามัน
มีมีผู้ชมทางบ้านถามว่า สงสัยว่าทำไมตำรวจต้องใส่เสื้อหนังกันทุกคนเลยไม่ร้อนหรอคะ
เอาเขาเรียกว่าเออจะตอบไงอ่ะ
เท่เท่ใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
เออ
ประมาณนั้น
เอไม่เอาจริงๆนะเราเราเราได้ความรู้อย่างหนึ่งเอาจริงๆการที่ตำรวจอ่าไม่นะไม่อาจจะตำรวจธรรมดาอาจจะไม่ได้ใส่เรื่องจริงอาจจะไม่ได้ใส่แต่ว่า
อืม
ในเรื่องเนี่ยคือมันพร้อมที่จะต้องบู๊ไง แล้วการบู๊อ่ะมันต้องไปกระแทกนู่นขูดนี่นึกออกปะเราว่ามันก็ช่วยนะเว้ยจริงๆนะแบบพร้อมมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ไหมมัน
หรอของ
เอ้ยไม่ใช่พร้อม
เหมือนแบบ
ของ
มีเรื่องแบบหมายถึงพร้อมแบบเออป้องกันอะไร
อ่าอ่า
พร้อมชนแบบมีแบบเหมือน second skin แบบโดนอะไรก็ไม่แบบ scratch
ใช่ ใช่ เราว่าก็ก็ก็ดีนะบาง เอ่อบางฉากที่เรามีเสื้อโค้ทหนังหนาๆบางทีเราก็อุ่นใจนะ
อืม
<laughs> แบบเวลาอยู่ใกล้เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเอาเสื้อกันไว้ก่อนอืม
อืม อืมอ๋อมันก็มีประโยชน์แบบนี้นี่เอง
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อตอนระบงระเบิดใช่ไหม
ใช่แต่ร้อนร้อนแบบ
อืม
อื้อหือเลยนะ
แบบเหงื่อนี่คือไหลจากกระหม่อมลงไปแบบอยู่ถึงตาตุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ เป็นไงตูนเรื่องนี้
แล้วส่วนใหญ่
ยากไหมตูน
ยากนะบูอ่ะยาก
ค่ะอ๋อ
วันนั้นวันนั้นน่ะคือวันที่ ยากสุดเพราะว่ามันร้อนสุด
อ่าวันไหนอ่ะ
วันที่ไปตึกตึกกอก็คือวีคที่แล้ว
อ๋อใช่เพราะว่าเนาะตึกมันแบบปิดด้วย
อืม
ใช่
เราจำได้ว่าเราไม่ไปเราดีใจมาก
อ๋อของพี่ Taew ไปตอนกลางคืน
ใช่แต่ได้ว่าตอนนั้นคือตูนจำได้
ใช่ใช่พี่ Taew มาตอนกลางคืน
ใช่
อ่า นี่กี่โมง
และชุดเต็มเนาะแล้วก็ที่ไม่มีลมเลย
เออ ใช่ ถามพี่ยุ้ยดีกว่านี่คือตัดเสร็จหมดแล้วใช่ไหมพี่ยุ้ย
เสร็จหมดแล้วเหลือแค่ส่งโปรโมทอีกนิดหน่อย
เหรอ
อืม
อุ้ย
แต่เขาอยู่ห้องตัดกันอยู่นะเนี่ย
เออนั่นดิทำไมอ่ะ
เมื่อกี้พี่เบิ้มก็อยู่
ใช่ใช่เหลือตัว
ไปทำอะไรห้องตัด
นะ
เหลือโปรโมทเหลือตัวโปรโมทไง
อ๋อ ครับ
เหลือเล็กๆน้อย
ครับผม เออคิดถึงบรรยากาศในกองเหมือนกันเนาะไม่ได้ออกกองเนี่ย
ๆใช่นานมากแล้ว
เนาะ ไม่ได้ไปเยี่ยมห้องตัดเลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่
spoil
บอสคิดถึง
พี่
เออ
spoil หน่อยสิคะว่าตัดมาแล้วแบบว่ารู้สึกว่าซีนไหนที่พี่ยุ้ยแบบอยากให้คนดูดูที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าถามนะถ้าถามว่าตอนเนี้ยชอบอันไหนเนี่ยชอบของคืนเนี้ย
อืมอืมที่
เพราะ
ชอบของคืนเนี้ย
เป็นโรแมน
คืนนี้มันเป็นคืนแบบเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน เออ
ขนาด
เรา เราไม่รู้จะพูดอะไรเลยเรา
เออ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูเพราะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างคืนนี้
ต้องรอดูจริง
ไม่ไม่เอ้ยอยากอยากรู้อยากรู้หนึ่งอย่าง
ต้องรอดู
ตัด on air ทางช่องสามสิบสาม คือสิบสามบวกถูกปะ ตัด Netflix ต่างกันไหมหรือว่าเหมือนกัน
ๆใช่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 
อืม
ของของอะไรนะ
เน็ต Netflix
อ่ะ Netflix
เหมือนกันไหมเหมือนกับที่ on ไหมใช่ไหมพี่ทอง
เหมือนกับที่ออนไหมมันจะมี บางส่วน
เหรอ
ส่วนเซ็นเซอร์กับไม่เซ็นเซอร์
คะ
นี่ไง
อ๋อ
โอ
สมมติว่าของของเรามันสิบสามอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางอันที่มันแบบรุนแรงไปอย่างเงี้ย
้
บางช่องก็จะเซ็นเซอร์แต่ว่าถ้า
อ๋อมันไม่เหมือนกันถูกป่ะ
อ๋อเหรอ
Netflix เนี้ยจะจะไม่เซ็นเซอร์ ก็จะก็จะเป็นอีกอีก
อืมแต่ อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจแต่ก็เราเราทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันดูสดนะครับผม
ดูดูสดดูสดจะ
ใช่
ดูสดดูสดช่องสามสิบสามนะครับผม
สนุกกว่า
โอเค
ใช่ค่ะ
ทำไมตูหน้าใสจังเลยวะ
เขาว่าตัวใส่ฟิลเตอร์
เอ้า ใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยเหรอ
เพราะว่ามัน หน้าคือหน้าจริงคือเมือกมาก ใส่ฟิลใส่ฟิลเตอร์แบบ
นี่เราก็เป็น
หา
ตา
สดใช่
หาฟิลเตอร์ก่อนนะ
<laughs> เออ
ทนไม่ได้ทนไม่ได้เหมือนกันเนาะ
เออ Taew เออ Taew ใสขึ้นมาตาแบบวิงวิงมาก นี่นี่เราไลฟ์กันแบบได้มากสุดกี่คนเหรอ
สี่ป่ะคะ
ได้ได้ได้สี่
อ๋อโอ้แบ๊วมาก
ที่พี่เห็นนะพี่ไม่รู้ว่ามา มาอีกได้ไม่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เท่าที่เห็นคือได้แค่สี่
อืม ครับ
วันนั้นพี่แมนพี่แมนจะเข้ามาพี่แมนเข้าไม่ได้ต้องไปหา
อืม
เต็ม
เพราะอะไรอะคะ
เต็มเต็ม
<laughs> พี่แมนนี่เอออยากคุยกับนางเหมือนกันเนาะนางก็แบบ
เออวันนั้นก็เห็นเขาพูดเรื่องละครกันอยู่นะแบบใช่ไหมเห็นพี่แมนไลฟ์แล้วก็แบบพูดเรื่องละครแบบชวนมาดู
มี มุก พูดกับใคร
พูดในพูด
พูดกับเราปะ
พูดกับชาวบ้านทั่วไป
อ๋อ
พูดกับทุกคน พูดแบบพูดพูดถึงเบื้องหลังการทำงานอย่างเงี้ยว่าแบบอุ๊ยทุกคนก็ตั้งใจกันขนาดไหนอะไรอย่างงี้
อ่า
อืม
ใช่ใช่
ดีนะแต่พอพอเห็นละครออกมาเราก็นั่งดูแล้วเออเราก็ชื่นใจนะเพราะว่า มันก็ เรียกได้ว่าแบบ ข้ามข้ามมาตรฐานไประดับหนึ่งเลยนะผมว่าการตัดภาพเพิ่มแสงเสริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม จริงจริง
นะ
อืม
ใช
เออ่เจ๋งดีเจ๋งดี
เราพยายามตัดเอ่อ ไม่ทิ้งข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยพยายามให้มันดูเป็นซีรีส์มากขึ้น
อืม อ่
อืม
จังหวะจังหวะจังหวะการตัดวิธีการเล่าด้วยสกอร์เล่า
า
สีภาพอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ
ด้วยอะไร ใช่ใช่เราพยายามให้มัน
เยี่ยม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 
เราอยากให้วงการเราพัฒนาขึ้น กันไป
ฮะ
อืม
เยี่ยมครับถูกต้อง Taew เริ่มสนุกแล้ว Taew
เริ่มสนุก
กลับมากลับมาที่เดิมละ
เริ่มสนุกแล้วแต้ว
เออ คุยอะไรอีกคุยอะไรอีกดี คืนนี้นอกจากจะมีซีนอ่ะอ่ะใครมีใครพูด
อยาก
ฝากฝากไหมฝากฝากละครไหม
นี่กี่โมงละอ๋ออีก
มาใกล้
สิบห้านาที
จะมา ใช่
ก็ทางเอ่อ คนตัดนะคะคุณยุ้ยเขา confirm มาแล้วว่าเนี่ยอาทิตย์เนี้ยเป็นอะไรที่เขาแบบอยากให้ทุกคนได้ดูมากเลยก็ฝากติดตามดูสดกันด้วยนะคะมาช่วยเชียร์พวกเรากันด้วยนะคะ
ครับ ครับผมใครที่ยังไม่ได้เปิดช่องสามสิบสามตอนนี้เปิดเอ่อรอไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าละครกำลังจะมาแล้ว
ใช่
อืม
ค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่น Twitter ด้วยนะคะ อี พี แปด
อ่าถ่ายถ่าย
เออทวิตเตอร์ไปปั่นหน่อยไปปั่น
ช่วย ช่วยช่วยถ่ายทวิตเตอร์เนาะปั่นกันไป
เข้าไปปั่นด้วย แฮชแท็กเกมล่าทรชน อี พีแปด
เราต้องขึ้นเราต้องขึ้นอันดับ
อีพีแปดเนาะ
ดูป่ะทุกทุกคนทุกคนดูทวิตเตอร์กันบ้างป่ะรู้ป่ะ
ดู
อ่าต้องดู
พี่พูดเลยว่าพี่นั่งดูแต่ทวิตเตอร์ตอนนี้
เรายัง
เออสนุกเนาะดูทวิต
ละครนี่ก็คือดูไป
ตอบ
เตอร์อ่ะ
ด้วยแหละแต่แต่ทวิตเตอร์จะส่วน
พี่ยุ้ยตอบแฟนคลับด้วย
โอ
คืออ้ยากคืออยากแบบว่าอยากรู้ว่า
ดีจัง
เขาชอบกันไหม
อืม
อ่าอ่าอ่าก็ดูผลตอบรับอะเนาะเราก็ให้หายชื่นใจ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วเราจะได้รู้ว่าของเราผิดพลาดอะไรเราจะได้ปรับปรุงของเราไป
เยี่ยมครับเอาใหม่เมื่อกี้ผมเข้ามาเห็นคุยเรื่องเสื้อใครจะเล่นเกมอะไรอะ
อืม
อ๋อ
ไปเล่นในในเพจใช่ไหมคะ
เสื้อเสื้อเรื่องเสื้อ
เพจไหนเพจไหน
คือหมายความว่าในในนี้ค่ะในใน Facebook อ่ะเราจะมีบอกว่าให้เล่นเกมให้เล่นเกม ให้เล่นเกมทางเขาเรียกว่าอะไรวะคือเป็นการส่งข่าวเพื่อให้จะเล่นเล่นเล่นเกมใน Twitter เพื่อที่จะ ได้รับเสื้อเสื้อแบบนี้เสื้อแบบพี่ยุ้ยใส่
อ่า
อ่าประมาณนี้ถ้าใครชนะก็คือแต่ละอาทิตย์ก็จะมีเสื้อหนึ่งตัวประมาณนี้ค่ะอยากให้เข้าไปเล่นกันเยอะๆในเพจของเมตตาและมหานิยมค่ะ
เป็น Facebook นะครับผม
ใช่ค่ะ Facebook Facebook ค่ะ Facebook
โอเคได้ได้
โอเค ค่ะค่ะ
ดีดีดีครับถ้าใครอยากได้เสื้อนะครับเป็นที่ระลึกก็เอา ไปเล่นกันนะฮะ เมตตามหานิยม Facebook
มีมีไม่เยอะมีไม่เยอะพูดเลยว่ามีไม่เยอะ
มีไม่เยอะอยู่ที่ผมอะเยอะเหมือนกัน
เกมยากไหมอ่ะเกมคืออะไรอ่ะ ถามคำถามเนี้ยเหรอ
แกอะไร น่าน่าจะไม่ไม่น่าจะยากมากนะ
อ่าไม่ยากหรอกเราอยากแจกของ
แต่ก่อนไปเล่นเกมก็ดูละครกันด้วยนะฝากดูละครกันนะคะ
ดู คำตอบมันน่าจะอยู่ในละครแหละ
อ่าใช่ใช่ นะ
โอเค
Taew กินอะไรอ่ะ
แอปเปิล
นั่นสิ
แอบแอบกินด้วยแอบกินด้วย
ใช่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เออ นี่มีใครจะมีใครมีอ่านคำถามอะไรไหมจะอ่านคำถามอะไรเปล่าหรือว่าเราจะไปที่เตรียมตัวไปดูละครแล้ว
เหมือนกันเลย
มีคำถามไหมครับ
ได้เราไปเราไปเตรียมตัวดูละครกันเลยก็ได้นะ
มีใครอยากถามเออมีคำถาม
โอเคโอเคได้เฮ้ยใครอะไรแป๊บๆข้างหลังอะพี่ยุ้ย พี่เบิ้มเหรอ
พี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อม
พี่เบิ้ม
มาทำไมอ่ะ สวัสดีครับพี่ โอเคโอเค วันนี้พอกรุบกริบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันใหม่ป่ะหรือว่ายังไง
ได้ได้หมดเลย
ได้ถ้าว่างก็มาคุยกันนะ
อ่ะถ้าว่างถ้าว่างยังไงเดี๋ยวมาคุยกันก่อนที่ละครจะมานะครับผม
ถ้าว่างๆก็เดี๋ยว เนาะ เนาะเดี๋ยวลองลองดูว่าถ้าใครว่างก็อาจจะมากันเนาะ
โอเคได้เฮ้ย
โอเค
ได้ว่า
ได้
เฮ้ย
มืดแล้ว
เลยค่ะ
ถ้าไปอ๋อเหรอ
เจ้าหายตัวเจ้าวะเจ้าวะ
โอเคครับก็หวังว่าจะชมละครกันอย่างสนุก
เจ้าแม่นาคี แม่ ใจหาย
นุกสนานนะครับทุกคนเอาล่ะวันนี้เปิดช่องสามสิบสามครับดูละครกันครับ บ๊ายบายเจอกัน
ได้มาแล้วบ๊ายบาย
Taew เจอกันตูนเจอกันพี่ยุ้ยสวัสดีครับ
ค่ะเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ